โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้บูธ KEYENCE นะคะ เป็น KEYENCE Thailand ค่ะ วันนี้เรานำตัวเครื่องมือวัดอ่าที่ใช้ในเอ่อห้อง คิว เอ คิว ซี นะคะ วันนี้เราเอานำตัว Profile Projector หรือว่า ไอ เอ็ม Series ของเรานะคะ มาอ่าโชว์ให้กับลูกค้าได้ดูในงาน Intermach Expo นะคะ ก็คือแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว ซี เอ็ม เอ็ม หรือว่าเราเรียกว่า เอ็กซ์ เอ็ม Series ค่ะ อันนี้เป็นตัว ซี เอ็ม เอ็ม ย่อส่วน ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยค่ะ ที่ KEYENCE เอามาโปรโมทให้กับลูกค้า แล้วก็สาธิตผลิตภัณฑ์หน้างานได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบูธ KEYENCE ได้ที่ฮหนึ่งศูนย์สาม ค่ะ ก็จะเจอน้องๆอ่า Pretty ที่จะคอยแนะนำผลิตภัณฑ์ด้วย แล้วก็ในส่วนของเซลล์นะคะ ที่จะคอยแนะนำตัวสินค้า ถ้าลูกค้ามีทาง Sample Test สามารถมา test ได้ที่หน้าบูธของเราได้เลยค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ มีเราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันเสาร์นี้พบกันได้ตลอดทั้งงานเลยค่ะ สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะ